เพื่อนๆในสวนเราก็ปลูกไม้มาหลายอย่างแล้วเนาะเพื่อนเนาะเราก็อยากกินมะเขือบ้างนะครับก่อนเพื่อนๆเห็นไหมมะเขือต้นนั้นนะครับกับต้นพวกนี้เนี่ยมะเขือที่ปีที่แล้วก็ยังพอให้ลูกอยู่นะครับปีนี้เราเพาะใหม่แล้วนี่เพื่อนนี่ เป็นมะเขือเปราะมะเขือ กินลูกดิบเนี่ยนะครับเนาะ มาเลยครับ โอ้ไข่สับหิน เตรียมดินเตรียมอะไรเรียบร้อยนะครับ เราก็มา คว่ำถุงครับค่อยๆเขย่าเบาๆ นี่เห็นรากเขาไหมครับ ลงเลย หลุดมือครับ แต่กดนิดนึงครับ นี่ได้แล้วมะเขือโอ้โห ถุงทุเรียนเหรอครับ <coughs> มาอีกหลุมหนึ่งครับ ตรงนี้เลยเนาะ ฝนกำลังหยดเลยครับ <laughs> นี่ อ่านี่ครับ มาเลยครับ เฮ้ยร่วง ถุงที่เราเก็บออกมานี่นะครับ เราก็ไปใส่ดินมาเพาะต่ออย่างนี้แหละครับเพื่อนๆหนึ่งถุงบางทีเพาะได้ตั้งสี่ห้าครั้งนะครับ ช่วยลดขยะไปด้วยนะ นี่ครับ นี่ครับปลูกมะเขือง่ายๆปลูกทิ้งไว้อย่างนี้ครับถ้าเพื่อนๆขี้เกียจก็ตัดหญ้าให้เขาหน่อยเนาะเดี๋ยวให้ฟ้าดูแลเพราะว่าเราปลูกต้นฤดูฝนนะครับ แล้วเราก็จะได้มะเขือแบบนี้ทานนะเพื่อนๆข้างหลังเราเนี่ยนี่นะครับ โอเคนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาปลูกมะเขือกินกันนะครับเพื่อนๆลาปลูกมะเขือหรือยังนะครับต้นฤดูฝนอย่างนี้ปลูกให้ฟ้าดูแลก็ สไตล์นี้ก็น่าสนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ